สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง superboy นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาทำ น้องๆเคยจำได้ไหมว่าที่มันเป็นขนมแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ว่าพี่จะบอกเลยนะ พี่อะ ไปสั่ง ไปสั่ง อ่า ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แบบมันเป็นพวก กลิ่นอะ กลิ่นแบบว่า กลิ่นตีน กลิ่น อ้วก กลิ่นหญ้าอะไรเงี้ย พี่ไปสั่งมาในร้านร้านหนึ่ง แต่แบบว่าของที่ พี่สั่งนะ ตามปกมันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกอย่างอะไรทุกอย่าง แต่แบบว่า เชื่อพี่อะสั่งไปตั้งแต่ ต้นต้นเดือนของเดือนที่แล้ว เดือนเมษา เพิ่งได้ตอนเนี่ย จะสิ้นเดือนเนี่ย พี่เพิ่งได้มาประมาณ วันสองวันที่แล้ว แล้วพี่จะมาไอ้นี่ พี่เปิดกล่องมาใช่ไหมน้องๆ เนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์ที่พี่ได้นะ ดูสิ มันเป็นแบบเนี้ย ดู ไอ้ภาพที่พี่คิดในหัวนะ มันต้องเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์กล่องยาวๆ ใช่ไหม เหมือนที่น้องที่น้องเคยดูกันนะ พี่แบบว่าพี่ก็ fail เลยเว้ย ที่แบบพี่ได้มาอย่างเงี้ย พี่บอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ พี่ก็ลองไปดูในร้านร้านนั้น ก็ปรากฏว่า พี่น่าจะเป็นคนผิด เพราะว่า มันมีหลายร้านแล้วแบบว่าร้านเนี้ย แบบพี่สั่งไปเลย รีบสั่งอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าพี่ไม่ได้ดูรีวิวอะไรก่อน ใช่ ก็เลยได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ก็ความผิดก็น่าจะเป็นความผิดของพี่เองเนี่ยแหละ <laughs> ก็เราได้มาอย่างนี้ใช่ไหม เราซื้อมาแล้วเราก็ต้องมารีวิว นี่เขาไม่ได้จ่ายนะ ผมซื้อเองนะ มาเห็นเราก็จะมารีวิวให้ครบทุกรสเลย อันนี้นะมันไม่ใช่พอตเตอร์นะเป็นเจลลี่ เจลลี่เบอร์รี่นะ เบหรือบอลลี่นั่นแหละ มา เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะมา เปิดนะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะพามาชิมให้ครบทุกรสเลย จะได้รู้ว่ามันจะเหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม กินครบทุกรสเลย กลิ่นก็ เหมือนธรรมดาเลยอะ แต่สีข้างนอกมัน น้อง มีสีเขียวสีอะไรเต็มไปหมดเลย อย่า อย่าขอให้แบบว่ามัน มันเป็นสีเดียวแบบว่า อันเดียวกันหมดเลยนะ อย่านะ อยากให้มันเป็นรสชาติเดียวกันหมดเลย อ่าทีนี้ พี่จะลองชิมทีละอัน นี้ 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 ทีนี้ ทีนี้ อืม ทีนี้ ครับนี่ประมาณสองสี่หกแปดเก้าเม็ดนะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาลองชิมทีละเม็ดอันนี้จะเป็นเม็ดแบบว่า เป็นสีแล้วก็มีสีแดงแบบเป็นคานั่นแหละ ลองชิมนะ ไม่เหมือนเยลลี่ธรรมดาเลยอะทุกคน เหมือนตามห้างตามเซเว่นเปี๊ยบ อยากให้มันเป็นทุกอันแล้วกัน อันนี้ก็เหมือนกันอีกอะ ลองสีเหลือง มันไม่มีกลิ่นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะ พี่โดนโกงอะน้องๆเมื่อ ราคา ร้อย สามสิบกว่าบาทโอ้โห ไม่คมอะเฟล ของปลอม ผมสั่ง ผมสั่งแบบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ผมสั่งแบบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์จะดูสิ่งที่ผมได้มา คลิปนี้น่าจะจบเร็วอะ เพราะว่า ของที่แบบเชื่อไหมว่าผมรอรอที่จะ อันยามานานมากนะรอรอที่จะทำ ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้แบบว่า แบบผมอยากลองว่ามันเป็นรสชาติแบบที่เขาแบบเคยกินแบบเขากิน เขากินมาเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะเราดูแบบว่า เราเห็นเขากินแล้วมันรู้สึกเหมือนว่าเราอยากลอง ก็ เฟลมากเลยครับ เราไม่เป็นไร ก็ ก็ให้คนอื่นกินได้ ก็ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ